ห่างหายกันไปเสียนานกับการรีวิวนักเตะที่เรียกว่าเป็นตัวแยกๆที่ไม่ใช่ full team นั่นเองนะครับหลายคนนี่คอมเมนต์ว่าเอ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นรีวิวนักเตะเป็นตัวๆเลยเดี๋ยวนี้เห็นแต่รีวิวเป็น full team มากๆไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะว่ารีวิวแบบว่าตัวแยกๆเนี่ยเรารีวิวแทบจะเกือบทั้งเซิร์ฟแล้วใช่ว่าเกือบทั้งเซิร์ฟแล้วกันนะที่แบบว่าพอจะหามารีวิวได้ให้น้องๆได้ดูนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยถึงคิวเพชรฆาตเท้าซ้ายที่แฟนๆแมนยูคิดถึงมากๆก็คือทางด้านของ robin van persie PLN+8 นั่นเองนะ ก็เอาจริงๆคือ robin van persie เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่คนค่อนข้างที่จะเรียกว่าไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่นั่นเองเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยด้วยรูปร่างของเขาด้วยคือในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยมันอาจจะมีตัวที่มันดีกว่าไม่ว่าจะเป็น full ทางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด full อาร์เซนอลหรือ full ฮอลแลนด์นั่นเองสำหรับ robin van persie คือชื่อนี้เนี่ยเวลาใครเล่น full team ที่มีเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นเลือกเขาตำแหน่งท้ายๆนั่นเองนะครับผู้ชมครับสำหรับใครเคยมีความทรงจำยังไงกับฟานเพอร์ซี่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ตอนนี้ได้เลยเดี๋ยวพาไปดูพลังด้านในกันเลยครับสำหรับ robin van persie มาใน overall 134 กับ full แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับจุดเด่นของเขานี่เลยฮะดูฮะสีทองมีจบสกอร์ครับผมยิงไกลครับลูก volley ครับมีการควบคุมบอลนี่ดูไม่ผิดนะครับสูง 187 แต่การควบคุมบอลสูงถึง 140 นะฮะโอ้โหและดีมากๆเล่นใน2ตำแหน่งในตำแหน่งหน้าเป้าแล้วก็หน้าต่ำซึ่งในคลิปเนี่ยเราเล่นเฉพาะหน้าเป้าเท่านั้นเลยนะครับจุดเด่นนี่คือยิงไกลกับ volley อันนี้คือเห็นผลมากนะครับ140 ทั้งคู่เนี่ยลูก volley เปิดบอลมาจากด้านข้าง volley จะจ่อเข้า volley ไกลๆเข้าลูกยิงไกลก็มีให้ดูเหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งทางด้านของ robin van persie เนี่ยอาจจะแบบแปลกตาหนึ่งคือมีพลังแฝง early cross มาให้ด้วยไม่รู้ให้มาทำไมเหมือนกันนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้เปิดบอลของเขาสักทีแต่ถ้าถามว่าเล่นหน้าเป้าจริงไหมเนี่ยมันก็ยังมีแบบบางมุมเนี่ยแอบออกไปริมเส้นเพื่อเปิดบอลเข้ามามันก็มีเหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งพลังแฝงที่ติดมาเนี่ยคือนี่เลยฮะ long shot ยิงไกลครับผมแล้วก็มีทางด้าน finish shot ปั่นโค้งได้ดีมากๆครับเรื่องราคาที่ 2.7 ล้านล้านถ้าถามว่าความคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยดีไหมคือถ้าใครเป็นคนที่ชอบจริงๆแล้วชอบนักเตะเท้าซ้ายถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับ full ทางด้านของแมนยูอาร์เซนอลแล้วก็ฮอลแลนด์เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากแล้วก็ overall ที่แมนยูได้รับเนี่ยมี speed ต้นกับเพิ่มยิงไกลด้วยนั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่อยากเล่นมานานมากๆสำหรับ PLN ก็ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวในเซิร์ฟเหมือนกันครับก็เดี๋ยวพาไปดูว่าไฮไลท์การทำประตูไฮไลท์การมีส่วนร่วมเกมจะเยอะแค่ไหนกดไลค์กดติดตามตามไปดูในเลยครับ
ID เกม by at o บริการรับซื้อและขาย ID เกม FC online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดแถมไม่มีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายาก
ไหลมาเวนลูนี่ เวนลูนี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  วางบอลมา van persie โอ้ย เอ้ยเอ้ย ไหลมา ไหลมา van persie เรียบโอ้โห van persie LN ครับเต็มข้อฮะ โอ้โหลูกนี้ฮะต้องดูเลยครับ robin van persie นี่แหละครับซ้ายไปจะขาดโป้งเดียวครับโอ้โห สุดปลายเท้าครับผมแม่ฟาร์เมอร์ซี่ LN+8 ครับพลัง134ฮะ โอ้ยโอกาสแรกแล้วเต็มถังไปเลยฮะเต็มถังเลยฮะ ฟานเดอร์บิกเอาไม่ first touch ผิดทางดิเมื่อไหร่จะวันที่13ครับใกล้แล้ว
ให้หน่อยครับ ชื่ออเล็กซานเดอร์คลับแผนบีเทคติก8
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ โลโอ้โหโลโคตรแรง ยิงโอ้ ลัชชี่ โลเรียบร้อยกับ van persie 2 เม็ดนะผมขอบคุณ donate ด้วยนะว้าวโอ้โห van persie ปึ๊บพี่ปึ๊บโอ้โหคือตีนซ้ายนี่คือต้องยกให้เขาเลยนะ van persie อ่ะใช้ได้ครับใช้ได้ครับ van persie LN+8 อ่ะ เอ้ยโอ้ คืนมาก่อนครับเวลูนี่ให้มาเวลูนี่ เอา โลเอาลูกเดิมแล้วแฮตทริกเลยครับ โอ้โห แล้วจบเลยครับ robin van persie ครับ low shot ลูกนี้ฮะแฮตทริกไปเลยครับ โอ้โหสุดจัดสุดจัดครับผม มาครับโรนัลโดคืนมาก่อนลูนี่ เอาฟานเบอร์ซี่ ฟานเบอร์ซี่ ฟานเบอร์ซี่นี่ครับไม่เหลือครับโอ้โหหลุดรอบเป้าให้ใครไม่หลุดกันแล้วมันหลุดเข้าตีนซ้าย van persie ครับนี่ฮะ 1-0 เลยครับโอ้โหหลุดให้ใครไม่หลุดแล้วมันที่ van persie ครับ ไหลมาเลยครับ van persie รอ จิ้มอุ้ยเอาจุดโทษ อ้าวจุดโทษครับผมมา ครับ นี่ครับยิงตรงนี้หน่อยแล้วกันครับ 1-1 ครับผมเอ้ยขอบคุณ1แบงค์แดงด้วยครับผมขอบคุณมากครับผมออกมากครับขอบคุณมากครับผมเล่นด้วยได้เลยครับแมตช์หน้าได้เลยครับผม พี่ว่ามันร้อนอ่ะพี่ไม่ค่อยอินกับเทศกาลเท่าไหร่เนาะ ปึ๊บ มา โอ้โหแล้วลูกนี้โลไม่เหลือแล้วครับเอางงเจอสเต็ปการพลิกตัวของเวลูนี่แล้วก็การประสานงานของ van persie ครับโอ้โหลูกนี้อย่าไปบอกใครนะวิธีกดนะฮะ ตีเสมอ 2-2 ครับ van persie โอ้โหพลิกตัวเมื่อกี้อย่างโปรเลยอ่ะ ปึ๊บ พี่หยุดไลฟ์ไหมครับไม่ได้หยุดไงครับไม่รู้จะไปไหนอ่ะก็เลยไม่รู้จะต้อง คือถ้ามีที่ไปอ่ะจะหยุดไลฟ์แต่ว่าไม่ได้ไปไหนก็น่าจะไลฟ์ยาวๆเลยครับสงกรานต์นี้ เปิดมาลูกนี้ van persie ดิครับผมโอ้โหพูดถึงสงกรานต์ van persie ซัดโชว์หน่อยครับจักรยานอากาศหรือ bicycle kick ครับผมนี่โอ้โหเราไม่ให้ดูด้วยครับแม่ มองไม่เห็นแล้วลูกนี้ยิงอย่างสวยครับ robin van persie ครับนี่อดีตกองหน้าเท้าซ้ายเพชรฆาตที่แฟนแมนยูคิดถึงเลยครับโป้งเดียวจอดแน่นอนครับคนนี้ สวยจัด ตื้อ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 เฮ้ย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 จิ้มเลยครับ ฟานเพอร์ซี่ ไหลมาเลย
เลยครับฟาร์มเบอร์ซี่ฟาร์มเบอร์ซี่เอา
มาเองลูกนี้ เกี่ยวตัวไม่เหลือโอ้โหซ้ายเพชรฆาตครับขวาเพชรบูรณ์นะ โอ้โหแล้วตีนซ้ายคือเพชรฆาตจริงๆครับฟานเพอร์ซี่2 เม็ดนะ โอ้คือมันเป็นคนที่ยิงเท้าซ้ายที่พี่รู้สึกว่ามันดูโอเคอ่ะมันไม่อืดมันไม่เฉื่อยอ่ะเป็นฮาแลนด์เวอร์ชันดีกว่าฮาแลนด์อ่ะใช้คำนี้เลยอ่ะ รู้ด้วยคือต่อไปพี่จะไม่บอกใครแล้วว่าพี่เชียร์ลิเวอร์พูลแล้วเดี๋ยวโดนล้อเดี๋ยวโดนล้ออายอับอายนี่ครับมาลูกนี้ ฟานเพอร์ซี่เปิดมาเรียบร้อยตะบันโอ้โห และแอตทริกเลยครับ robin van persie ครับโอ้โหดูฮะ ถลาลมขึ้นอยู่คนเดียวครับ 3-0 ครับ robin van persie ครับโอ้โหแล้วเปิดบอลอย่างแม่นครับกิเซโน่ ที่แรกจะรีวิวรัดฟอร์ดพอเห็นแบบว่าฟานเพอร์ซี่แล้วรีวิวฟานเพอร์ซี่ดีกว่าแล้วแม่งเก่งจริงอะฟานเพอร์ซี่
ATM 16 ฟูตี้เสริมตรงไหนเปลี่ยนไหนบ้างครับ มีงบ 800 ฟรี
ยิง เรียบโอ้โหขอบคุณ donate ด้วยฮะโอ้ฟานเพอร์ซี่4 เม็ดนะ What's the goal โอ้โหฟานเพอร์ซี่ โหดเกินสวยสวย
0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0
รอเข้าไป รอเข้าไปดิ รอเข้าไปดิ มาแล้วครับดาลิบิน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  ดาลิบิน โลโอ้โห5 เม็ดครับฟานเพอร์ซี่ โอ้โห low shot โคตรแรง วัสโก โอ้โห low shot ทีนึงคือแบบแรงมาก โอ้โหไม่ก็แล้ว low shot ดูงะ เปี้ยงโอ้โหเปี้ยงโอ้โหดูแล้วมันดูมันยิงคือแบบตัวลอยเลยอะฟานเพอร์ซี่อะ โอ้โหโคตรแรงครับโอ้โหฟานเพอร์ซี่กดคนเดียว5 เม็ดอะลูนี่ไหลมาสวยงามโรนัลโดมาที่โรนัลโดเปิดแม่นๆ เปิดแม่นๆฟาน เบอร์ซี่โอเคเปิดแม่นๆเปิดแม่นๆครับเล็งอยู่เล็งอยู่กะอยู่เมื่อกี้คิดว่าฟานเพอร์ซี่ต้องทันแน่ครับคอร์สมาเลยครับเปี้ยงซ้ายไปจะคาดอยู่แล้วครับผม สวยงามสวยงามครับฟานเพอร์ซี่โป้งเดียวจอดครับไม่ต้องไปจับครับวันนี้ ไหลมาฟานเพอร์ซี่อ้าวจอยเป็นอะไรเนี่ยจอยดิฟเนี่ย จอยเป็นอะไรเนี่ยโอ้มึงอยากจะไปแต่ญี่ปุ่นเนาะ เอาว่านะกิฟยูโน่อย่างเดียวเลยเว้ยมาลูนี่ปิดเกมดิน้องปิดเกมดิ ปิดเกมดิ โอ้โหจอยแม่งอีกอ่ะนี่ไปญี่ปุ่นอย่างเดียวเอาว่านะกิฟยูโน่เลยอ่ะจะบ้าจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ robin van persie เพชรฆาตเท้าซ้ายจริงๆครับแต่ว่าเอาจริงเท้าขวาสี่เนี่ยก็เอาจริงนะขวามันก็แอบจะมีบางมุมส่งเบายิงยากมากคือถ้าสมมติว่ามุมแปลกๆเอาง่ายๆคือนักเตะเท้าซ้ายคือมันจะเป็นคนที่ใช้เท้าขวาได้ไม่ค่อยดีแทบจะทุกตัวอยู่แล้วเท่าที่คนรู้กันนั่นเองนะครับเวลาพลิกตัวเนี่ยเวลาส่งขวามันจะมีบางมุมที่มันแอบส่งเบาบ้างอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียหลักๆที่ทำให้เห็นด้วยและอีกอย่างหนึ่งนี่ robin van persie มันอาจจะมีความเร็วถึง 132 แต่พอวิ่งจริงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ความว่าไม่ได้เร็วมากแต่มันแลกมากับความคล่องตัวนั่นเองนะครับถือว่าเป็นคนที่ตัวใหญ่แต่ว่าคล่องตัวครองบอลดีบังบอลได้ดีแล้วก็การยิงไกลยิงปั่นเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยแต่แนะนำว่าถ้าจะเล่นvan persie ต้องใส่พลังแฝงทางด้านของไซเลนหรือเจาะทะลุหาช่องที่เป็นลูกศรตรงนี้ด้วยไม่งั้นvan persie จะไม่ค่อยหาช่องเลยนั่นเองนะครับก็เป็นยังไงบ้างหวังว่าทุกคนจะคิดถึงvan persieแล้วกันนะครับงั้นก็ถ้าใครอยากดูตัวไหนเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพยายามหามาให้ดูหมดเลยไลฟ์ทุกวันเวลาบ่ายโมงกับเวลา2 ทุ่มนั่นเองนะครับ1ไลค์1ติดตามของน้องๆมีค่าเสมออย่าลืมฝากไว้ด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ